กินเหล้าก็ต้องบังคับ ไม่ใช่อย่างนั้นครับคุณอาทิตย์ คุณจะเข้าใจผิด นั่นสิครับนาย ทองใบคงไม่คิดแบบนั้น ฉันสั่งให้แกพูดเหรอ ขอโทษครับนาย อาทิตย์พูด พร้อมจับมองตาขวาง ก่อนที่จะหันมามองที่ทองใบ ผมไม่ได้อึดอัดครับ ผมดื่มก็ได้ คุณจะให้ผมดื่มให้เมาเลย ผมก็ทำครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณต้องบังคับผม และพามาที่นี่ด้วย รู้หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้กันแน่ ผมไม่รู้จริงๆ ผมจะแกล้งทำไม ไม่มีเหตุผลที่ผมต้องทำอย่างนั้น ดี เดี๋ยวฉันจะพูดให้เข้าใจ บิล แกออกไปก่อน ครับนาย ทองใบ ถึงกับตกใจ อยากจะรั้งตัวบิลไว้ แต่ได้แต่มองตามตาละห้อย พอเริ่มจะรู้ชะตากรรมของตัวเอง ขยับเข้ามาใกล้ๆฉัน ทองใบทำตาม แต่เพียงแค่คิดว่าจะขยับไปเพียงนิดเดียว แต่พอขยับก็ถูกเขาดึงเข้ามาจนใกล้ มือของเขากอดรอบเอวทำให้ต้องเอามือทั้งสองข้าง ดันอกเขาไว้โดยอัตโนมัติ เพราะเพียงแค่เขาก้มหน้ามาเพียงนิดเดียว หน้าของพวกเขาก็จะชนกัน คุณจะทำอะไรครับ อย่านะครับ คุณอาทิตย์ อย่าเหรอ ไหนบอกว่าอยากรู้ไง ฉันก็จะทำให้รู้อยู่นี่ไง ว่าฉันพาทองใบ มาที่นี่ทำไม ไม่นะครับ อาทิตย์ ไม่สนใจเสียงร้องห้ามและอาการดิ้นรนของทองใบ เขาก้มลงจูบปากเล็กๆ เพราะนี่คือสิ่งที่เขาปรารถนา ทองใบแทบหายใจไม่ออก แล้วบทจูบที่เร่าร้อนทำให้ทองใบถึงกับออดปัวเปียผมไม่ได้รักคุณ ห้ามพูดแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นเจอดีแน่ เข้าใจไหม อาทิตย์พูดพร้อมกับจูบทองใบอีก หลังจากนั้นก็สั่งให้บิล ไปขังไว้ในห้องทำงานของเขา เพราะมีแต่ห้องนั้นเท่านั้นที่จะขังทองใบไว้ได้ ทองใบถูกขัง พยายามขอร้องพูดดีกับบิล เมื่อบิลนำอาหารเข้ามาให้เขา บิล ในฐานะที่เราก็รู้จักกันมานาน แกช่วยฉันหน่อยสิวะ ช่วยไม่ได้ นอกจากคุณเลแกนจะมาช่วยแก ถ้าแกไม่ช่วยฉัน ฉันเสร็จคุณอาทิตย์แน่ แกก็ยอมคุณอาทิตย์ไปเถอะวะ คุณอาทิตย์เขาดูรักแกมาก แล้วก็ห่วงแกมากด้วย ส่วนแกก็ไม่มีใครนี่หว่า ไม่เห็นจะเป็นไรเลย เว้นแต่ว่าแกมีคนที่ชอบอยู่แล้ว จะว่าไปมันก็มี คนที่ฉันรู้สึกชอบ ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล ใครกัน ฉันรู้จักไหม รู้จักดีเลยทีเดียวแหละ ก็แกนั่นแหละค่อยซื้อเวลาไปเรื่อยๆ อย่างน้อยๆ ก็ต้องเอาตัวรอด ว่ายังไง ตกลงครับ แต่ผมมีข้อแม้ ข้อแม้อะไร มันก็ไม่ใช่ข้อแม้หรอกครับ แค่ผมขอเวลาปรับตัวที่จะอยู่กับคุณ ต้องปรับตัวอะไร ผมขอเวลาหน่อยสิครับรับคำขอโทษของเขา ทองใบรู้สึกอึดอัด ข้าวปลาก็ยังไม่ได้กิน แถมยังต้องมานอนห้องเดียวกับอาทิตย์ ทำไม ไปอาบน้ำสิ เสื้อผ้าของฉัน ก็ใส่ได้เลย หรือรังเกียจ ไม่ใช่ครับ เพียงแต่ว่า หิวอ่ะ หิว อาทิตย์แทบอยากจะหัวเราะออกมา เวลาแบบนี้ ทองใบบอกว่าหิว ถึงเขาไม่อยากเชื่อ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสั่งอาหารมาให้กับน้อง น้องนั่งกินอาหารเงียบๆ ทำให้เขาอดไม่ได้ และมานั่งข้างๆน้อง ทำให้อีกฝ่ายค่อนข้างตกใจจะขยับหนี แต่เขาก็ใช้มือรั้งเอวเอาไว้ ให้นั่งลงอยู่กับเขา คุณจะทำอะไร ฉันก็หิวเหมือนกัน นอกจากเหล้าแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลย ป้อนฉันหน่อยสิ ป้อนเหรอครับ ใช่ เป็นผัวเมียกันแล้ว ป้อนข้าวผัวจะเป็นไร ครับ จำใจ ต้องป้อนเขาด้วย แล้วอาหารชุดนั้นก็หมดไปอย่างรวดเร็ว มันก็อร่อย แต่มันไม่อิ่มนี่สิ ทองใบแอบเคืองๆ ถ้าที่จะกิน ก็น่าจะสั่งของตัวเองมา จะไปไหน ก็ไปอาบน้ำไหมครับ กินแล้วนี่ งอนฉันเหรอ ผมจะงอนคุณทำไม นี่มันงอนชัดๆ เป็นเมียยังไม่ถึงชั่วโมงเลย งอนฉันซะละ งอนฉันเรื่องอะไร เป็นเพราะฉัน บังคับ ให้ป้อนอาหารอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอกครับ ไม่ใช่ แล้วก็งอนฉันแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยนะ ไม่ได้งอน ทำไมถึงไม่เชื่อเนี่ย ไม่ได้งอนก็ไม่ได้งอน ถ้างั้นฉันจะเข้าไปอาบน้ำด้วย ไม่ได้นะ ทำไม มีอะไรต้องอาย ผัวเมียกัน คำก็ผัวเมียสองคำก็ผัวเมีย